ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายคลิปนี้นะครับจะมาเฉลยแบบฝึก นะครับตรวจสอบความเข้าใจ นะครับที่นักเรียนเรียนมาแล้ว นะครับในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับเพื่อเป็นการ ตรวจสอบทบทวนนะครับว่านักเรียนเข้าใจใน เรื่องของปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมากน้อยแค่ไหนนะครับ เฉลยตรวจสอบความเข้าใจ ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเล่มสอง นะครับเรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ฝากกันเช่นเคยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับกดติดตามช่อง Kruต่าย ติวเตอร์กันด้วยนะครับ แบบฝึกตรวจสอบความเข้าใจนะครับหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามข้อ นะครับข้อที่หนึ่ง อ่ะแสดงวิธีหาคำตอบนะครับข้อที่หนึ่งเสาปูนยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบเซนติเมตร เสาปูนมีปริมาตรเท่าใดนะครับถามหาปริมาตรของเสาปูน หน้าตัด เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากโจทย์นะครับเสาปูนยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบเซนติเมตรเสาปูนมีปริมาตรเท่าใด วิธีทำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงดังนั้นเสาปูนมีปริมาตรนะครับกว้างเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะนั้นทั้งสี่ด้านของหน้าตัดด้านหน้า นะครับก็จะยาวเท่ากันเพราะนั้นความกว้างกับความยาวเท่ากันเขาบอกว่ายาวด้านละสิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้นความกว้างก็ต้องเป็นสิบความยาวก็ต้องเป็น ความสูงก็ต้องเป็นสิบ หรือความยาวเป็นสิบนะครับความสูงก็คือสูงของเสาปูน นะครับเขาบอกว่าเสาปูนนี้ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะนั้นเราจะให้ความยาวนี้เป็นความยาวของเสาปูนและความสูงคือความสูงของหน้าตัดก็ได้ นะครับดังนั้นเสาปูนมีปริมาตรนะครับก็จะเป็นความกว้างคูณความยาวคูณความสูงก็จะได้สิบคูณสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่ครับอ่ะจะได้เห็นชัดเจนนะครับสิบคูณสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับ หนึ่งหมื่น ห้าพัน นะครับ จึงเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเพราะเขากำหนดความยาว และก็หน้าตัดความยาวของหน้าตัดความยาวของเสาปูนมาเป็นหน่วยเซนติเมตรเพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรข้อที่หนึ่งตอบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ข้อที่สองสระว่ายน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้กว้างหกเมตรยาวแปดเมตรและลึก หนึ่งจุดห้า เมตรสระว่ายน้ำนี้มีความจุเท่าใดนะครับกว้างหก ยาวแปดนะครับความลึกตรงนี้ หนึ่งจุดห้า มีหน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้น วิธีทำความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงเราก็แทนค่าความกว้างความยาวและความสูง นะครับนำทั้งสามด้านนี้ที่โจทย์กำหนดให้คือหก แปดและก็ หนึ่งจุดห้า มาคูณกัน ดังนั้นสระว่ายน้ำนี้มีความจุ นะครับหกคูณแปดคูณ หนึ่งจุดห้า หกคูณแปด เท่ากับ สี่สิบแปดคูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เท่ากับเจ็ดสิบสองลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบเจ็ดสิบสองลูกบาศก์เมตรนะครับ ข้อสามตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดความสูงภายในได้ห้าสิบเซนติเมตรและมีพื้นที่ฐาน สองพันสี่ร้อย ตารางเซนติเมตรตู้ปลานี้มีความจุเท่าใด วิธีทำความจุทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงดังนั้นตู้ปลานี้มีความจุนะครับพื้นที่ฐานกำหนดให้คือ สองพันสี่ร้อย ก็ไปคูณกับความสูงนะครับก็คือห้าสิบเซนติเมตรก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย คูณห้าสิบ สองพันสี่ร้อย คูณห้าสิบ ได้เท่าไหร่ครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ สองพันสี่ร้อย คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นข้อที่สามตอบ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร และก็อันสุดท้ายนะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ ถ้าต้องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือความจุของภาชนะ สี่เหลี่ยมมุมฉาก จะต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้างรู้อะไรบ้างครับ คำตอบคือรู้ความกว้าง ความยาวและความสูง หรือ รู้พื้นที่ฐานกับความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น นะครับถ้ารู้ความกว้างความยาวความสูงรู้สามตัวก็นำสามตัวนี้มาคูณกันถ้ารู้พื้นที่ฐานกับความสูงก็นำพื้นที่ฐานกับความสูงมาคูณกันเพราะพื้นที่ฐาน ก็คือความกว้างคูณความยาวนะครับอันเดียวกันเพราะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ